สวัสดีครับวันนี้จากร้านเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมาสาธิตลูกค้าเกี่ยวกับวิธีการตั้งค่า อ่า เรียกว่า เนี่ยบางครั้งก็ จะ เรียกเรียกว่าอะไรการตั้งค่าแถบข้างๆนี้นะครับ นะครับ ก็ต้องเข้าไปตั้งค่าด้วยนะครับ ก็ลูกค้าที่ ซื้อของนะครับ แล้วก็ มาถึงก็ แถบเนี่ยใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็บางครั้ง โรงงานให้ให้เรามาตั้งค่าเองก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ไปที่ตั้งค่าปุ๊บ นะครับก็การตั้งค่าจากโรงงาน ก็ใส่รหัสไปก็ขอจาก รหัสพวกนี้ก็แล้วแต่รุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะก็ขอจากพนักงานขายได้เลยนะครับ จากนั้นไปที่แตะเพื่อการเรียนรู้นะครับ ก็ ทำปกตินะครับก็คือ ปุ่มบ้านแล้วก็มาคลิกที่บ้าน ปุ่มกลับก็มาคลิกที่กลับ ปุ่มเพิ่มเสียงก็เพิ่มเสียงลดเสียงก็มาแค่นี้เองไม่ไม่ซับซ้อนเลย เข้ามาที่นี่ได้ก็กดได้เลยนะครับ กดปึ๊บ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 นะครับ โอเคนะครับ หรือถ้าก็เข้าไปได้ในเมนูนี้ก็ทำได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ หรือถ้าลูกค้าติดปัญหา วิดีโอมันสั้นไปนะครับ หรือว่างงก็พวกนี้มีสอนใน YouTube เยอะแยะนะครับ ก็เข้าไปการตั้งค่า แถบข้างจอ Android เจ็ด นิ้ว ถ้าลูกค้าซื้อ สิบ นิ้วก็ สิบ นิ้วนะครับ เพราะว่าก็ YouTube มี มีให้เลือกหลากหลายมากกว่านะครับ บางคนก็ มีเป็นคลิปวิดีโอที่ยาว แต่ก็การส่งใน ไลน์ หรือใน Facebook เนี่ย หรือว่าในแชท Messenger ส่วนใหญ่ต้องต้องจำกัดเวลานะครับ ก็เลยคลิปมันจะสั้นๆนะครับ